พาไปดูเหตุการณ์ชายป่วยจิตเวชฆ่าทุบศีรษะเพื่อนบ้าน
ค่ะ
หลังจากมีปากเสียงทะเลาะกันอย่างรุนแรง เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ช้างกลางที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนำตัวนายเอกอายุ 40 ปี หลังจากถูกคุมตัวได้ ก็คุมตัวไปชี้แผนไปทำแผนชี้จุดที่ลงมือก่อเหตุ เอาหินเอาไม้ ทุบศีรษะทำร้ายนายโพธิอายุ 46 ปีเพื่อนบ้าน แล้วยังไปเอาขวานจามซ้ำจนเขาเสียชีวิต เสร็จแล้วเอาศพไปทิ้งที่สะพานข้ามลำห้วยริมถนน ตอนที่คุมตัวไปชี้จุด เหมือนกับมีอาการป่วยกำเริบ ให้การวกไปวนมาพูดไม่เป็นภาษา คดีนี้ตำรวจได้รับแจ้งบอกพบศพอยู่บริเวณสะพานข้ามลำห้วยก็ไปตรวจสอบ ผู้เสียชีวิตสวมเสื้อยืดคอกลมสีดำนุ่งกางเกงขาสั้นสีดำสภาพคือมีบาดแผลถูกฟันด้วยของมีคมที่ศีรษะด้านหลังแผลยาวประมาณ 10 เซนติเมตร บริเวณศีรษะยังมีร่องรอยถูกทุบตีด้วยของแข็งเป็นแผลฉกรรจ์อีกหลายแผล จากการสอบปากคำชาวบ้านบอกผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งเลยคือนายเอก บ้านอยู่ห่างจากจุดทิ้งศพประมาณสัก 50 เมตร ตำรวจก็ไปคุมตัวเจอตำรวจปุ๊บสารภาพปั๊บผมนี่แหละทำเองทะเลาะกันเรื่องยาเสพติด
เจอคำแรกถามก่อนเลยนะครับ ว่าทำเขาจริงไหมโน่นนั่นนี่นะครับ ก็จากการคุยกันเบื้องต้นเนี่ยปรากฏว่าเขาก็มีลักษณะคล้ายกับ ผู้ป่วยจิตเวช นะครับถาม อย่างตอบอย่างนะครับ สุดท้ายก็รับนะครับว่าได้ทำจริง ผู้ต้องหารับว่ามีปากเสียงทะเลาะกันครับ ก็ทะเลาะกันเรื่องวงการ ยาเสพติด นะครับ น่าจะทะเลาะ
ก็ ทางหมอที่ไปชันสูตรศพเนี่ยบอกว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า 10 ชั่วโมง ก็สอดคล้องกับคำให้การของทางนายเอกที่บอกว่า ฆ่าตั้งแต่ช่วงกลางวันก่อนที่จะมีคนไปเจอศพ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ